สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับหุ้น TIPH ว่าทำธุรกิจอะไร หุ้น TIPH มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า บริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชน อยู่ในหุ้นกลุ่ม ธุรกิจการเงินหมวดประกันภัยและประกันชีวิต TIPH จดทะเบียนจัดตั้งในรูปแบบบริษัทมหาชนจำกัด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสาม เพื่อประกอบธุรกิจหลักโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น ซึ่งมีธุรกิจหลักคือธุรกิจประกันภัย ประกอบด้วยธุรกิจประกันวินาศภัยในประเทศไทย ธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทย ธุรกิจประกันภัยในต่างประเทศ และธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประกันภัย หนึ่ง ธุรกิจประกันวินาศภัยในประเทศไทย ธุรกิจหลักเป็นการลงทุนในบริษัททิพยประกันภัย และจะดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างมูลค่าเพิ่มต่อกิจการ โดยการแยกธุรกิจที่มีศักยภาพออกไปเป็นบริษัทประกันภัยใหม่ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและจำกัดความเสี่ยง โดยประกอบธุรกิจให้บริการประกันวินาศภัย สี่ ประเภทหลักได้แก่ หนึ่ง การประกันอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัย สอง การประกันภัยทางทะเลและขนส่ง สาม การประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่ง ชั้นสองบวก ชั้นสาม ชั้นสามบวก และพรบ สี่ การประกันภัยเบ็ดเตล็ด การประกันภัยเบ็ดเตล็ด เช่น ประกันการเดินทางไปต่างประเทศ แบบรายเที่ยวหรือรายปี มีทั้งแบบคนเดียว หมู่คณะ และแบบเป็นครอบครัว การประกันจักรยาน ซึ่งคุ้มครองทั้งจักรยาน ผู้ปั่น รวมถึงคู่กรณี การประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล ทั้งในอาคารและนอกอาคาร ขณะขับขี่และโดยสารรถจักรยานยนต์ การประกันสุขภาพ คุ้มครองทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก การประกันภัยสัตว์เลี้ยงสุนัข คุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอก รวมถึงชีวิตและร่างกาย กรณีที่น้องหมาไปกัดข้าวของผู้อื่นเสียหาย คุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และการเจ็บป่วย คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล ค่ารักษาจากการถูกรถชน คุ้มครองค่าใช้จ่าย การประกาศเพื่อติดตามสัตว์เลี้ยงสูญหาย คุ้มครองค่าวัคซีนป้องกันโรค ค่ารับฝากเลี้ยง กรณีเจ้าของไปต่างประเทศ การประกันภัยโรคร้ายแรงจาก พี เอ็ม สองจุดห้า คุ้มครองครอบคลุมโรคต่างๆ เช่น โรคหลอดลมปอดอุดกั้นเรื้อรังขั้นรุนแรง โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายครั้งแรกจากการขาดเลือด โรคหลอดเลือดสมองแตก โรคมะเร็งระยะรุกลาม โรคไตวายเรื้อรัง โรคตับวาย การผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ รวมถึงการทุพพลภาพอย่างถาวร การประกันภัยคุ้มครองการแพ้วัคซีนโควิด คุ้มครองการเจ็บป่วยด้วยภาวะโคม่า และการรักษาพยาบาลเป็นผู้ป่วยใน การประกันภัยการติดเชื้อไวรัสโควิด คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล และชดเชยรายได้ ห้าร้อย บาทต่อวัน สูงสุด ยี่สิบ วัน การประกันภัยโรคไข้เลือดออก คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล และชดเชยรายได้ ระหว่างรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน การประกันภัยทิพยไซเบอร์ คุ้มครองการโจรกรรมเงินส่วนบุคคล ผ่านการเชื่อมต่อทางเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ คุ้มครองการถูกฉ้อโกงให้ซื้อหรือขายสินค้า หรือบริการผ่านช่องทางออนไลน์ คุ้มครองความเสียหายต่อชื่อเสียงของผู้เอาประกัน อันเกิดจากการกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ต คุ้มครองการถูกโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวผ่านช่องทางออนไลน์ คุ้มครองความเสียหายต่อระบบบ้านอัจฉริยะของผู้เอาประกันภัย อันเกิดจากภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการกู้ข้อมูล หรือค่าใช้จ่ายในการล้างข้อมูล ที่เป็นอันตรายบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ประกันภัยเซิร์ฟสเก็ต คุ้มครองเซิร์ฟสเก็ตพังเสียหายจนไม่สามารถใช้งานต่อได้ หรือโดนโจรกรรม คุ้มครองกระดูกแตกหักจนถึงการสูญเสียอวัยวะและชีวิต สอง ธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทย TIPH ลงทุนในบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต เช่น ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ ประกันชีวิตแบบตลอดชีวิต ประกันชีวิตแบบบำนาญ ประกันชีวิตคุ้มครองโรคมะเร็ง ประกันชีวิตแบบคุ้มครองสินเชื่อ ประกันกลุ่มคุ้มครองชีวิตอุบัติเหตุ สาม ธุรกิจประกันภัยในต่างประเทศ TIPH ลงทุนในบริษัททิพยประกันภัยจำกัด สปป.ลาว นอกจากนี้บริษัทจะดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ในการขยายการลงทุนในธุรกิจประกันภัยไปยังประเทศกัมพูชา ลาว พม่า และเวียดนาม รวมถึงในภูมิภาคอาเซียนที่มีศักยภาพในการเติบโตเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจเพิ่มเติม สี่ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประกันภัย TIPH จะพิจารณาความเป็นไปได้ในการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประกันภัย ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของทิพยประกันภัยให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น สำหรับธุรกิจอื่นๆ นอกเหนือจากธุรกิจประกันภัย TIPH จะพิจารณาความเป็นไปได้ในการลงทุนในธุรกิจที่ส่งเสริมธุรกิจประกันภัย หรือธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนสูง วิสัยทัศน์เป็นกลุ่มธุรกิจประกันภัยและการลงทุนชั้นนำระดับสากล ขอบคุณครับ